อ้ายมาก็อยู่กับผมนะครับใน part ที่ห้า นะผมก็เล่นใหม่หมดจนมาถึงตรงนี้ เจอ bug นะครับปั๊มหัวใจ มา เซ็งเซ็งกับ bug นะออกมาครับ อ่า ไม่ได้แดกอ่า perfect นะครับ ปั๊มหัวใจ หนึ่งสองเออกำ มา แดกน้ำแดกน้ำ กระหายน้ำก็ต้องกินน้ำนะครับ อ่าอ่า perfect หมด <laughs> bug อีกทีนี่เอิมหืมนะไม่ละ เฮ้อ เรียบร้อยนะครับ อืม ไอ้ เบิร์ดนั้นต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอน นี่ ป้าป้าเออหมาม้านะครับมาต่อ ปกคลุมด้วยสารพิษนะครับเป็น อืม มาข้างหน้าอันตรายอันตรายแล้วแล้วไงอ่ะ ช่วยนี่ครับกุญแจอ่า ไม่ไปเหรอ นี่เขาพระเอกนะครับยืนบอกทางเดี๋ยวก็ตายเองนะครับ ตายแบบวีรบุรุษ อ๋อโอ้ยไอ้สัตว์ เป็นไรไหมเป็นไรไหมไม่เป็นฮ่า ตัวกูเบ้าได้ ไม่มีอะไรอัพ อืมข้าไปข้างหน้านี้โดนแน่นอน โอ้ตายอ่ะ ขึ้นกันดีกว่า อือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าติด อืม อึ๊บ โอ้โห อ๋อตรงนี้น่าจะมาใส่ตรงนี้เออ เหลือชิ้นเดียวนะครับ อ่า อีกอีกทีอ่า โอ้โหระฆังผมว่าเดี๋ยวระฆังได้ตกลงมาแน่นอน เอาเก็บ เอ้ยเอ้า เอ้าไอ้สัตว์ เนี่ยเอ้า อันเยี่ยมเอาแล้วครับ ถึงอพยพอพยพ <laughs> ก็ตกลงไปทับคนข้างล่างแล้วก็ตายนะครับ เย้ เอ็กซ์ซินสำเร็จนะครับอ่า เย่อ๋อไม่ใช่ เร็วเร็วเร็วรีบๆลงมา อืมเราก็ต้องได้ลงไปต่อ <laughs> ป๋อควัน สารพิษ โอ้โหมันไม่ตายอ่ะ โอ้ มาช่วยแล้วก็ ปฐมพยาบาลกัน แอลกอฮอล์อ้าวหนึ่งนัด เออ อะไรต่อ โอ้โหหักขานะครับ อือหือ อ้า <coughs> ผ้าพันแผล อ่าวันนี้ผม <laughs> ไม่เฟล แต่งงานเลยไหม เร็วดิเร็วดิ มัวแต่อ้าว เอื้อ อะไรยังไม่ได้กดเดินเลยแซด เดี๋ยวครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อู้หูต้องได้เริ่มเล่นใหม่ อะไรเนี่ย โอ้ย อะไรวะ แค่เดินออกไปโดนสามทีเอง โอ้ เชี่ย เชี่ย อะไรวะ มาเอาใหม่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  เร็ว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 เอาตีละครั้ง มันบอกว่ามาเซฟนะครับแต่ทำไมผมไปเกิดตรงนั้นไม่รู้ ก็ไม่เข้าใจ อืมดึงดึงดึงอืมเรียบร้อย เฮือเฮือ การลอบสังหารสำเร็จอืมไม่ใช่ละไม่ได้กินละนี่ ไปต่อยังเหลืออีกคนหนึ่ง โอ้โหควันควันยังเยอะเหมือนเดิม สูดอากาศนะครับ เร็วเร็ว ช่วยหน่อย ช่วยผมหน่อย อืมแอลกอฮอล์เหมือนเดิมเดี๋ยวก็หักขา เอื้อโอ้โห เฟลครั้งแรก ไม่ใช่สองครั้งนะครับ อ่า เฟลทีนี้หลับอ่ะ อ่า อุ้ย โอ้ ไม่หายสนิทเลย อืม ไม่ได้ไอ้อันนั้นอ่ะ โอ้ช่างมัน ไม่ perfect อ่ะ เอ๊ะแล้วรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมไปทางไหนอะที่ได้ตกครั้งนี้เหรอ ก็ ไม่ใช่เนาะ ทางไหนวะ ก็ผมก็ลงมาข้างอ๋อนั่นไง มีประตูอยู่ นี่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  อ่าไปตรงนั้นเป็นสารพิษไม่ได้แดก โนโอ้โนโอ้โหโอ้โน ใจเย็นสิ จะมาช่วยนะเนี่ย เอาเอาแล้วไง อืม โดดข้ามได้ไหมไม่ได้อีก โดดโดดโดด ทำไงวะนั่น อืมเข้ามา นี่ เฮ้ย น้องไปเอากุญแจไหนมา ต้องการกุญแจนะครับ เดี๋ยวก่อนอีป้าเดี๋ยวมาช่วย นะทางนี้ไปได้ มันก็ทางออกนี่หว่า นี่นี่นี่ นี่ อืมไม่มี นี่นี่นี่ อ่า ซดน้ำหน่อยนะครับ อ่า เอา เอา เฮ้ยแล้วไปเอาไหนอ่ะ อืม งั้นก็น่าจะมี เอ๊ะ เหมือนเมื่อกี้ผมจะเห็นอะไรแววๆนะครับไม่แฮะไม่แวว อืมกุญแจไปเอาจากไหนอ่ะ เอ๊ะ อ่ะถ้างั้นขอเวลาแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมหาแป๊บ อ่ะผมก็เจอนี่แล้วครับมันบอกอะไรสักอย่างวงกลมกับ รูปที่ฉันอยู่ชั้นบนสุดนะครับแล้วแล้วยังไงอ่ะ อ๋อหรือว่ากุญแจมันซ่อนอยู่ใต้เออช่างมันเดี๋ยวไปหาแป๊บนึงครับนะแป๊บนึง น่าได้แล้วครับ มันให้เราตีตรงรูปนะครับ ตีเสร็จก็ได้มาเลย ในกุญแจแล้วใจเย็นสิป้า จะรีบไปไหนอะฮะ มีหนูอยู่ทั้งคน สบายอยู่แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้จริงก็หลอนครับ อ๋อ ข้างบนมันตัน อืมขึ้นไปไม่ได้ นะครับ เปิดแม่ง นี่แล้วก็เก็บ ตีรูปได้ไหม ไม่ได้ ลงล่าง ชั้นใต้ดิน โอ้โห ไปทำไปทำอะไรเนี่ย ครับ ตีแม่ง เอ๊ เจอสวิกซะแล้วสิ อันนี้มันบอกว่าแปด เอ๊ งานเข้าละ นี่บอกว่าหนึ่งสี่ หนึ่งสี่แปด แล้วอันนี้ หก หก หนึ่ง สี่ แปด อ่า หก หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สี่ แปด หก หก หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ เอาเดี๋ยวแป๊บนะครับ หก หนึ่ง สี่ เอ ก็รูปแรกเป็นหก ลองดูครับ หก หนึ่ง แปดเหรอ เอ้า อันนี้เป็นแปด อ๋อ อันนี้สี่นะครับ สี่มาก่อน นี่เป็นเลขหนึ่งนะครับ สี่ สี่หก โอ้โห มันเป็นภาษา กีดนะครับ นี่มันเป็นขีด ขีดหนึ่ง แสดงว่าเป็นเลขหนึ่ง สี่ หก แปด เออ สี่ หก แปด สี่ หก กำ แปด โอ้ คอมพีส อืม อ่านหน่อย เมสเซจ จัดจัดจัด อ๋อ ก็ได้มาละ ถ้าเราไม่ได้นะ มันจะบอก อือหือ เรือดำน้ำบอลลูน อันนี้เครื่องไอผลิตแก๊สเน่า ใครทำวะเนี่ย เปิดเปิด โอ้โห สูตร สูตรเคมีนะครับ อือหือ ไอ้ตรงนั้นมันมีระเบิดด้วย โอ้ระเบิดในน้ำบ่อ อ่าแล้วเราก็เปิดสวิตช์แล้วก็เอาระเบิดมา ผมรู้ล่วงหน้าแล้ว อืมอยากเล่นหมา นั่น อ้าว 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 เอื้อ เอื้อตายไปแล้วไม่ไม่ไปช่วยแล้วเอาเอาเอาตัวเองให้รอดก่อนเร็วหนีหนีหนีผมไม่ไม่ไปช่วยแล้ว ไปไปไปกลับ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  ไม่แล้วตายไปซะ เฮ้ย ผมก็ไม่อยากมาเสียเวลาอยู่ตรงนี้นักหรอกนะรู้ไหม แต่มันเป็นภารกิจนะฮะ เออ อ่าได้ระเบิดมา เอาไปแดกสักลูกไหม สะใจแล้วเซ่ อย่างน้อยมันต้อง ใช้สองอันนะครับ ติงเอ้าไม่โดนแน่ อ้าวโดนไปเฉย ไม่ช่วยแล้ว เดี๋ยวเจอบั๊กอีกแล้วก็ อึ๊บโอ้โหกินน้ำต้องให้ป้อน อ๋อ perfect นี่ แอลกอฮอล์ใหม่ไหน อ้าว อ้าว อ่ะฮะ อะไรเนี่ยปั๊มหัวใจ อู้ อู้ เฟลหนึ่งสอง แต่ก็ผ้าเป็นสีขาวนะครับ
The governess revealed to her that her father,
อ่า cutscene
an eminent scientist, had been kidnapped by Baron von Dorf, who was eager to use scientific advances in warfare.
โอ้โห อันนี้เป็นฉาก
Anna set out in pursuit of the Baron and encountered Freddy.
อือหื อ เราขับรถ อ๋อ นี่เป็นเหตุการณ์อันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะมาเจอ
Destiny
สองคนนี้อู้หู
brought them together. They had survived the enemy's wrath, their gunfire, bombardments,
ที่จู่ๆเราก็เจอรถแล้วเราก็โดดเข้ามานะครับ
gas
ใครไม่รู้คนแปลกหน้า นะครับ เรามาต่อกันดีกว่า
Now, with her father within,
Now with water
wasn't going to let him slip.
อ๋อ พ่อของเขา ตก ระเบิด โอ้ ถ้ารอดก็แปลกครับ ไม่ ไม่รอด โน่ ได้หมามา ไอ้เชี่ยไปใส่เฮ้ยกูเป็นหน่วยพยาบาลนะเว้ย เออดี เราต้องไปหาไอ้ อ๋อ เออ โดนจับซะงั้น <coughs> หืมอยากอยากโดนหมากัดไหม หืมไอ้โง่ โอ้ โอ้การจะ แอ็กซ์ซินซะหน่อย แอบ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  ต้องการกำลังเสริมไปไปเลยไปเลย เยี่ยม เร็ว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  อ๋อนั่นไงใครวะนั่น เจอใครเราก็นะรักษาหมดนะครับ อ่าไม่เฟลเว้ย ฉีดยา อู้ โอ้โหร้องโคตรดัง ไม่มีใครรู้เรื่อง ต้องไปข้างหน้านะครับ อือหือ ไม่น่าเลย เฮ้ยตรงนี้สัมภาระนี่ว่ะ เก็บได้ไหมไม่ได้ สัมภาระนะครับมันเป็นภาระแล้วเราจะเอาไปทำไมไม่รู้ โอ้โห ภาพนี้โอ้โหสวยอะ สาม ดี โอ้โห ไม่น่ารอดโอ้เสียว เสียวไข่เลย หนีไปหนีไปกูจะช่วยกัดแม่ง นั่นแหละ ไปเอามา เร็ว ชื่อเลโอเหรอ อุตส่าห์เรียกชื่อทีสตั้งนาน เร็ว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  เยี่ยมดีมาก อื้อหือตามมาตามมา เร็ว อื้อหือ โอ้โห อื้อหือ โอ้โห เห็นแล้ว ไม่น่ารอดอ่ะ นั่น เฮ้ย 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 เอากำ เป็นไงวะ เอ๊ะ ต้องมีอะไรสักอย่างสิ ต้องมีอะไรพอที่จะขว้างได้นะครับ อื้อหือ <coughs> อ่า เจอกระป๋อง โอ้ดีมาก ดีมาก ไป ลิโอ มา มีกระป๋องแล้วเว้ย เอาไง เอาไง ปืนใหญ่เหรอ ต้องการจังหวะนะครับ เฟลทีก็ เออ สัตว์ เอา นึกว่าจะไปให้มันโดนเชือก เอา เก็บมา เก็บมา คนเราต้องมีการผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดานะครับ นั่น โอ้ ระเบิดเลย <laughs> ถึงว่าคิดว่ามันจะเชือกจะขาดแล้วตกลงมา โอ้โห ความคิดกับความจริง เอ้ย เร็วๆ โอ้ อ๋อ อือหือ ไวแฮะ โอ้โห อ่าอุ้ย อืมขาว อุ้ยทำอะไรวะนั่น อุ้ยเฟลสอง โอ้โหบินหนีไปอีกรอบนึงโอ้โห อ้าว อืมไปเรียกสองคนนี้มา ดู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  ดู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  อุนนู แยกย้ายกันอีกแล้ว อือหือ อ๋อ เนี่ย อ๋อเป็นเขื่อน นึกว่ากำแพงนะครับโอ้โห เรียบร้อย เอ เข้าไปเข้าไป อ่าอย่างนั้น แล้วก็ตรงนี้นะครับมันเป็นระเบิดเราก็ต้อง ก็ต้อง จุดจุดจุด อ๋อต้องโดนไฟก่อน บึ้มกระจุย เอ้า เฮ้ยอะไรวะนั่นอ๋อ หืม สองคนนี้ยากแฮะ เรียบร้อย นี่หมามีระเบิดนะครับ ใส่กันใส่กัน เรียบร้อย นี่ อ้าวสวยแล้ว เอ๊ มันจะตกลงมาไหมวะ อืม อ๋อผมเห็นอะไรแว่วๆแล้ว เอ้ยลองลองทฤษฎีดูไปครับตรงนู้นไง เออหายไปเลย อ๋อ ไม่เสร็จแล้วนะครับ เหมือนเราต้องทำให้มันตีไฟ ติดไฟเสร็จแล้วก็ลู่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  นั่นเออ เอานั่นระเบิดอีกลูกล่ะ เฮ้ย นี่ เก็บมาเก็บมา เก็บไปด้วยมา นี่เรามาถึงแล้วนะครับ เอ้าไม่ใช่
Victory had a bittersweet taste for it.
อ้าวโดนจับ
Carl, seriously wounded, had been sent to a P O W camp. Anna's father had disappeared with the army,
อ้าวเราก็โดนจับ
and Emil was court-martialed for desertion. Cited for his bravery in Reims, Emil was fortunately pardoned and set free.
อ้าว
Free to go back to the front.
อ้าว กลายเป็นขี้ข้าเขาอีกแล้ว
February twenty-first, nineteen sixteen. Winter had descended on the front. After joining back up with the army, Emil and Freddie were stationed near Verdun,
โอ้โหแยกกันเลยนะครับ ก็ติดต่อกันทางเมล
suffering raging harsh winter.
เขาว่ากันงั้น อือหือ แล้วหมาเราไม่โดน
That morning, the arrival of the mail raised spirits, but Marie's letter
โอ้โห มันก็เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
In Saint-Pierre, food was scarce, disease was rife, the number of dead was growing.
ก็มี คนตาย
Out of this grim news, however, there was one ray of light.
เยอะอยู่
A photo of his grandson, Victor,
อืม ลูก ลูกนะครับ
standing on both feet
เป็นผู้ชาย
and learning to walk.
เดินได้แล้ว
Don't worry.
เดี๋ยวไปกันละ อ่ะ สำหรับ part นี้ผมก็ขอจบ chapter ที่สองใน part ที่ห้า จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ